ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เข้ามาในถ้ำมื้อนี้ เข้าถ้ำเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาหาหักเอาหน่อไม้ไปต้มก่อน แท็กซี่มีหรือบ่มีดอกเข้ามาในเลยลองมึง แต่นี้มันเป็นรูปเป็นสายอยู่ เผื่อมันออกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งว่ามันจะมีบ่หน่อไม้ หาหน่อไม้ไปต้มนี่นะ บ่ได้ว่าจะเอารวงเอาลายดอกพี่น้องเอ้ย ได้จักน้อยก็เอา ได้พอต้มนี่นะ ต้มกินกับน้ำพริก โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วหน่อหนึ่ง ก่อนนี่ ขึ้นยาวเทสะ โอ้จุดยาวเลยได้ สองหน่อซ้ำนะ พี่ดา พี่นะ โอ้ยาวยาวยาวแล้ว ฮะนะ ในการอยู่พี่น้องหน่อไม้ ออกอยู่ออกอยู่ ก่อนนี้ได้ก่ออื่นปะจัก นี่หน่อนี่ โอ้ผู้หน่อนั่น ยื้อบ่ถึงแล้วบ่ได้เอาคอมา พุ่นอยู่พุ่น บ่ได้เอาคอมามันยื้อบ่ถึงดอก โอ้พี่พี่ นี่หน่อสั้นอันนี้ คือ นี่ดิพี่น้อง โอ้พุ่นหน่อพุ่นโอ้ ออกหลายแล้วพี่น้องเอ้ย ได้การแล้วได้การแล้วสัตว์ พอต้มนี่ดอกพี่ มาเอา พี่ทางพี่ หน่อสั้นอันนี้ คืออยู่แบบนี้ ก่อนนี้ได้ <laughs> ให้ดี เอา ไปได้บ่เลยทางนี้มีบ่ อวยมาจังสิ ไปบ่ได้เด้ หก มีบ่ทางนี้โอ้นี่เด้ นี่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 หน่อสั้นๆนี่ นี่ เอาหน่อนี้หน่อนั้นบ่เอา นี่เด้ เฮ้ย หมดเลยบอกก่อนนี่ หกหกบ่เข้าไปเอาได้พี่น้องเอ้ย เห็นยืด ถึงยัง หักเอา ยืดบ่ถึงแล้วก็ผ่านไป ไปเบิ่งกอไม้ก่อนบ้านนี้ มาพี่น้อง ห้องนี้ดู โอ้พี่อ๋อ อ๋อบักใหญ่อันนี้ เอ้ยพอดีงาม พูดอะ หน่อนี้ก่อน ได้สิฮักได้นี่ คือคาจังสิ อันคา เอา หันหน้า พูดอ่ะ โอ้ โห ก็เด้อยืดถึงบ่เด้อ มันหน่อใหญ่แค่นี้ มันเป็นตาเอา น่ะ ได้ การ หุ่น หุ่น หุ่นนะ เดี๋ยวแต่งก่อน แต่งม่องก่อน อีกทางเข้าไปก่อน พูดอ่ะ นอนนี่ เอ๊ะนอนนี่ กำลังขึ้น พูดอ่ะ กำลังขึ้นดู เอ็นมืดเอารถเอาหนอนี่ พี่หนอนี่ พี่หนอนี่ เดี๋ยวเข้าไปเอาได้บ่ จูนั้นยื้อบ่ถึงดอกจูนั้น มีขอสิเอาอยู่ บ่ได้เอาขอมา โกนี่ เติบ พูดอะ โกนี่ ไอ้ หามืออีกจะก่อก่อน อีกจะก่อสอกก่อกับมือ พอแหละ อีกจักหน่อย เมืองมองนี่ดู ป่ะ เปลี่ยนแดง โอ้มันเป็นทางลง ว้าวดูพี่ พี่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  พี่ลึกอันนี้ เอาแล้ว นะ โนอะไรก็ได้โอ้ หนาม ไป มาพี่ ยืดได้บ่ นะ อู้ ทางพุ้น บ่เข้าหรอกพี่น้องเอ้ย <laughs> มันหก เข้ายาก โอ้ พี่ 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 ข้างก่อนี่ โอ้โห อ้าว โถ่ เบิ่งเอาโลดพุ้นล่ะ สิหักได้บ่เท่านั้นแหละ นี่ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ อุ้ย ด้านนี้ดิ โอ้ย ยื้อได้บ่ ปาดโธ่ กำลังออก ปาดโธ่ พุ้นน่ะ กำลังออกเลย โอ้ พุ้นน่ะ กำลังออกพี่น้อง เอาหน่อนี่แหละ มันเอาได้ หักได้เด้ โอ้ โอ้ย บ่ได้ ว่าหนาม ปาไว้นี่แหละ บ่เอา แล้วจะมาเอาไปต้ม ที่หน่อใหญ่พี่ หน่อยาวไปนี่ มันหักง่าย นี่ พี่ นั่นดิ พอ พุ้นล่ะ ไป ไปไว้พุ้นก่อน ทางนี้ดู มีอยู่ โอ้ ยื้อได้บ่เนาะ โอ้ย คันเอาขอคมมาสิ ได้การอยู่อันนี้ ไม่ได้เอาขอคมมา ว่ามันจะบ่ออกป่านนี้ โอ้ พูดนะ เก็บ อู้ ไปพี่น้องมานี่ นี่หน่อไม้ก็ได้ แต่กองมักใหญ่หนึ่ง ห่วย เหลียวไปเหลียวมาไปเห็นอยู่นี่พี่น้อง เอาก่อน มันหน่อใหญ่ นี่ เอาล่ะ เอาซะก่อน มันเห็นได้สัน พูดอะ หน่อไม้ พูดดิ หลายเติบพี่น้องเอ้ยโอ้ต้มลงไปบานนี่ ต้มกินกับน้ำพริกพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนะ โอ้สอนหน่อไม้ใหญ่ได้บานนี่ ไม้ใหญ่ๆนี่ออกเลย นี่ ต้มคักให้ได้นี่ แกงก็ได้ต้มก็ได้พี่น้องเอ้ยพูดอะ ได้การเลย เอ้ย อย่างนี้แม่มันจังแม่น โอ้บ่จักว่าหน่อไม้ออกแล้ว หน่อไม้มันออกหลายแล้วเดี๋ยวนี้ เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ